สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการซ่อมพัดลมมือถือลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เปิดไม่ติดนะครับ มีที่ชาร์จ แล้วก็มี ไฟโชว์แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือ 5 โวลต์นะครับ นี่พัดลมมอเตอร์ขนาด 5 โวลต์นะครับ เมื่อเรา เปิดไม่ติดแบบนี้แล้วนี่สวิตช์อาจจะมีปัญหาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่าข้างในจะเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็จะมาดูตรงข้างๆก่อนนะครับว่า ข้างๆนี้เป็นตัวล็อกหรือเปล่า ลุงตุ้ยตรวจดูแล้วว่าไม่ใช่ตัวล็อกนะครับ นี้เราก็จะมาเปิดด้านในกันนะครับ มันก็จะมี น็อต ขันทั้งหมด 6 ตัวแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเก็บน็อตตรงนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นน็อตเฉพาะเล็กๆแบบนี้มันจะหา มาแทนกันยากนะครับ เราก็ เก็บให้เป็นที่เป็นทาง เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็จะมาเปิดดู ว่ามันจะออกยังไง ตรงขาตรงนี้นะเพื่อนๆ มันเป็นที่ยึดเอาไว้ นี่พอเปิดมาก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนแบตเตอรี่ตะกั่วแบบนี้ส่วนมากมันจะทำมากับ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลยนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยบอกหลายครั้งว่ามันไม่ค่อยทนนะครับ มันจะเก็บไฟไม่ค่อยนาน ใช้ไปพักเดียว เดี๋ยวมันก็ เสื่อมแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นที่1ที่มันเปิดไม่ติดนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูวงจรด้วยว่า วงจรมัน มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เราดูด้วยสายตาก่อนนะครับ นี่ เรามองดูลักษณะแล้วก็ พอใช้ได้แบบนี้นะครับ เราก็ดูที่สวิตช์ด้วยนะครับ ตามสายตาของลุงตุ้ยแล้วสวิตช์มันน่าจะมีปัญหานะครับ มันเก่า แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับ ว่ามีพลังงานอยู่หรือเปล่า อันนี้มีแค่ 0.1 นะครับ อันนี้ไม่เหลือเลย ไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลอง ตัดตรงนี้ออกก่อนเลยนะครับ เพราะเราไม่ใช้แบตเตอรี่แบบนี้แน่นอนแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน อันนี้ เราก็จะมาวัดแบตเตอรี่ ที่ลุงตุ้ยจะใช้ก่อนนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ 18650 แบบนี้นะครับ อันนี้มีไฟ 4.04 อย่างนี้นะครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เราก็มาลองวัด วงจรของเขาก่อนนะครับ นี่เราก็ทำการ ต่อเรียบร้อยเลยแล้วก็เปิดนะครับเพื่อน ไม่หมุนนะครับนี่แบตเตอรี่มีนะ แต่เปิดไม่ติดแบบนี้นะครับ ลองดูอีกขั้วหนึ่งมันมี2ขั้วใช่ไหมครับเราก็เปิดอีกก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ แสดงว่า ไม่ใช่แบตเตอรี่ละ เพราะว่าแบตเตอรี่ของเราที่เอาไปวัดมันมี4นะครับ 4.0 เพราะฉะนั้นเรามาดูวงจรอันนี้เจอละวงจรตัวนี้นะครับนี่ สวิตช์เป็นสนิมมีปัญหาแต่ไม่เป็นไรนะครับลุงตุ้ยก็มีอะไหล่มือสองตัวนี้ใกล้เคียงกันรุ่นเดียวกันแต่ว่าเป็นมือสองนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่า เราจะใช้ตัวนี้แล้วมันใช้กันได้หรือเปล่า เราก็ทำการ ปลด สวิตช์มาเสียบตัวนี้แทนก่อนนะครับ เรามาลองดูก่อนนะครับเราต้องเทสดูก่อน นี่ ใส่ให้แน่นแล้วเราก็ดึง แบตเตอรี่ตัวเชื่อมแบตเตอรี่นะครับ เอามาเสียบข้างใดข้างหนึ่งมันมี2ก้อนใช่ไหมครับ เอาทีละก้อนก่อนนะครับเอาชุดแรกก่อน นี่แล้วเราก็มีบวกลบใช่ไหมครับ บวกสีแดงลบสีขาวนะครับ นี่ใกล้เคียงกันเลยรุ่นเดียวกันด้วย นะครับแต่สภาพ ดีกว่า นะครับเรามาลองดูนะครับ เพราะว่าอันแรกเราทำการ ใส่แบตเข้าไปแล้วมันเปิดไม่ติดนะครับ ลองมาดูแบต ก้อนนี้แล้วก็วงจรตัวนี้ด้วยนะครับว่ามันจะติดไหม บวกเสร็จแล้วนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อน อันนี้เป็นอันใช้ได้นะครับนี่แตะขั้ว ลบเข้าไป พอบวกต่อแล้วหมุนเลยนะครับอันนี้ใช้ได้ แสดงว่า วงจรเสียใช่ไหมครับอันนี้เกินการวัดแบบพื้นฐานนะเพื่อนๆลุงตุ้ยก็ไม่ได้เป็นช่างที่เก่ง เครื่องมือสักเท่าไหร่ลุงตุ้ยก็จะใช้ประมาณอย่างนี้นะครับ สังเกตเอานี่วงจรของเขาก็ดูท่าทางจะพังไปเยอะนะครับ นี่แต่ว่า เราก็ต้องเอาอุปกรณ์มาให้ครบนะครับว่ามีสวิตช์ตัวไหนบ้างเราก็ถอดมาให้ครบเลยเพื่อที่เราจะมาใส่เครื่องนี้ต่อมาเราจะมาดูที่ใบพัดก่อนนะครับว่าเราจะเปลี่ยนได้หรือเปล่า ถ้าใบพัดเปลี่ยน ไม่ได้ เราก็ใช้ตัวเดิมนี้ก่อนก็ได้นะครับมาลองดู นี่นะครับเราก็ใส่ไปให้ตรง แล้วก็ตรวจเช็คดู อย่างนี้นะ แต่ ลุงตุ้ยจะเอาฝาครอบเนี่ยมาใส่ แต่เผอิญ มันมีตัวใหม่ กว่านะครับไอ้ตัวนี้มันเหลืองแล้วมันกรอบ เนี่ยแต่มันมี ยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆแต่ไอ้ฝาใหม่นี่มันไม่มีลุงตุ้ยก็จะเอา ยี่ห้อของเขาเนี่ยมาใส่ที่ตัวสีขาวกว่านะครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเปลี่ยนถ่ายมาอีกตัวหนึ่งอันนี้ฝาครอบตัวเก่ามันเหลืองนะครับ ก็จะเอามาใส่ที่ตัวนี้ นะครับ มันเหมือนรุ่นเดียวกันเลยนะเพื่อนๆแต่ตัวนี้มันมีอุปกรณ์ไม่ครบ นี่มันก็จะขาวแบบนี้ ส่วนตัวเก่ามันมีเครื่องแต่ว่า ขอบมันเหลือง ลุงตุ้ยก็จะเอาตัวใหม่อีกเหมือนกัน นี่นะครับ แต่ใบพัดคนละแบบใบพัดแบบใสแบบนี้นะ นี่ มันเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะเพื่อน แต่ว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันไม่ครบ นะครับ เพราะฉะนั้น ไหนๆก็ถอดแล้ว เดี๋ยวลุงตุ้ยก็จะเอา ตัวสีขาวแล้วกันนะครับ ตัวสีเหลืองนี่เราไม่ใช้ นะครับ เราก็จะเอาเป็นตัวนี้เป็นหลักดีกว่านะครับ แต่วิธีการก็คืออันเดียวกันนะครับ ตัวนั้นก็คือใช้ได้แล้ว เพราะฉะนั้น เราก็เอากลับมาที่เดิมตัวนี้นะครับ ย้ายมาที่อันนี้ เราก็ทำการ ต่อเข้าไปเลย อย่างนี้เลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ทำการ เทส อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับอันนี้ชุดแรกก่อนนะเพื่อน เมื่อกี้นี้ก็ติดนะครับตัวเก่า อันนี้ก็ติดนะครับ ชุดที่1ก็ติดแบบนี้นะครับ โอเค นี่เปิดไปก็ติด ตัวเนี้ย มันเก่ามาก ลุงตุ้ยก็อยากได้พัดลมมันดีกว่า นะครับ ลุงตุ้ยก็จะถอดเก็บมอเตอร์พัดลมเอาไว้ใช้อย่างอื่นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าโครงมันสีเหลืองมันไม่น่าใช้แล้วนี่ ตัวนี้มันใช้ได้นะครับ เมื่อกี้เราทำการเทสแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวนี้เก็บเอาไว้นะครับ เป็นอะไหล่ สำรองนะครับ นี่มอเตอร์ตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็ใช้ของชุดนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้แบตเตอรี่ 16650 แบบนี้นะครับ แล้วก็ 18650 อย่างละ 1 ก้อนนะครับ เพราะว่าสถานที่เราจะใส่แบตเข้าไปเนี่ยมันจำกัดนะครับ มันใส่ไม่ได้ก็เลยต้องใช้ก้อนเล็กอันหนึ่ง ส่วนก้อนใหญ่นี้เราก็ต้องตกแต่งนะครับ ปีกที่มันยื่นออกมาที่มันของเดิมนะครับ เราจะใส่แบต 18650 มันก้อนใหญ่กว่านะครับ เราก็ทำให้มันลงไปให้เรียบก่อนนะครับ นี่แล้วเราก็ลองวัดดูว่ามันได้ขนาดที่เราต้องการหรือเปล่า ตรงนี้มันไม่ได้ติดนะครับ มันเป็น ขอบห่างประมาณอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะ เราก็ได้ตำแหน่งอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ นี่เล็กก้อนหนึ่งใหญ่ก้อนหนึ่ง ต่อไปเราก็จะมาทำการบัดกรีกันนะครับ เพื่อที่จะเอาสายไฟเข้าไปเชื่อมกับ วงจรนะครับเราก็ต้องขูดตรงนี้ให้หยาบนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่น้ำยาเข้าไป เติมตะกั่วเข้าไปนะครับตรงนี้ต้องใช้ความร้อนนิดนึงนะครับ นี่เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำทั้งสองขั้วเลยนะครับทั้งบวกและลบ เราก็เติมน้ำยาเข้าไป นะครับเติมตะกั่วเข้าไป แล้วเราก็ เอาสายไฟ ตรงนี้ก็ต้องไม่ผิดนะครับขั้วบวกสีแดง ขั้วลบสีดำเราก็ต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ แต่ลุงตุ้ยใช้ขั้วลบเป็นสีขาวนะครับเพราะว่ามีสายไฟสีขาวพอดีตรงนี้ เราก็เชื่อมให้แน่นเลยนะครับทำให้ดูแข็งแรงนะครับแล้วเราก็ทำการวางตำแหน่งเข้าไปเพื่อที่จะไป เชื่อมที่ตัววงจรนะครับ ตรงนี้ นี่เราก็วัดให้ดีแล้วก็ตัดลงไป นะครับ นี่ทำตามนี้เลยนะครับ ตามสีที่เขาระบุแล้วก็จะไม่งงนะครับเพื่อนๆนี่ตามสีเลยสีแดง บวกสีดำลบ แล้วเราก็ทำการบัดกรีเข้าไปนะครับเพื่อนอย่าลืมใช้ท่อหดด้วยนะครับท่อหดก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยวงจรก็จะไม่ช็อตนะครับ นี่เมื่อเรา ใส่สายไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้วทั้งบวกและลบ แล้วเราก็ทำการ ใส่ท่อหดเข้าไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับตรงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับเพื่อนเพราะว่ามันเป็นชิ้นงานเล็กๆแบบนี้ มันต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะครับเพื่อนนี่เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับลุงตุ้ยก็พอจะทำเป็น นี่พอเราต่อปุ๊บ วงจรมันครบแบบนี้นะเพื่อนพัดลมมันก็ติดเลยเห็นไหมครับอันนี้เราเปิดสวิตช์เอาไว้เนี่ยอันนี้เราปิดก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการ ใส่ท่อหด แล้วก็ลนด้วยไฟแช็กให้มันรัดตรงที่รอยต่อของเรานะครับสายไฟมันจะได้ไม่ชนกันนะครับ นี่ ทั้ง2ตำแหน่งเลยนะครับมันมี2ชุดใช่ไหมครับเราก็ ทำไป นี่ วงจรอีกก้อนหนึ่งเราก็ทำการ บัดกรีเหมือนอันแรกเลยนะครับนี่แต่ก้อนนี้เล็กหน่อยนึงนะครับ ตามที่เรากำหนดเอาไว้แบบนี้นะครับเราก็เติมน้ำยาเข้าไป ทั้งขั้วบวกและขั้วลบแบบนี้นะครับเพื่อนต้องปิดจมูกด้วยนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะมันมีสารตะกั่วแบบนี้นะครับ เราก็ใส่น้ำยาประสานเข้าไปแบบนี้นี่ แล้วก็บวกไม่ผิดนะ บวก แล้วก็ ลบสีขาวเหมือนกันแบบนี้นะครับ เราก็หาวางตำแหน่งที่มั่นคงนิดนึงนะครับนี่แล้วเราก็จะเชื่อมได้ง่ายอย่างนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะวางตำแหน่งตรงนี้นะครับนี่เราก็กะดู เพื่อนๆการที่เราจะ ทำให้ฐานมันแน่นเนี่ยเพื่อนเราก็ต้องใช้กาวสองหน้าด้วยนะเพื่อนๆลุงตุ้ยลืมบอกไปนี่เราก็เอากาวสองหน้า ยึดเอาไว้หรือเพื่อนจะมีแบบปืนกาวก็ได้นะครับเอาปืนกาวยึดเข้าไป ทำให้มันมั่นคงนะครับเพราะว่า พัดลมตัวนี้มันขยับอยู่ตลอดเวลานะเวลาเราใช้งาน เราก็ต้องให้มันแน่นนิดนึงอย่างนี้นะครับ เมื่อทำแบบนี้ได้แล้วเราต่อสายไฟ อีกชุดหนึ่งให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บสายไฟเข้าไปทีเดียวอย่างนี้นะเพื่อนๆ เราก็ทำจนครบทั้ง2ชุดเลยนะครับทำเหมือนชุดแรกเลยแบบนี้นะครับ วัดสายไฟให้พอดีอย่าให้มันเหลือเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะยาวลุ่มล่ามไปแล้วมันก็จะใส่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้อง กระทัดรัดนิดนึงนะครับแล้วเราก็ทำการบัดกรีเชื่อมให้มันติดกันให้แน่นนะครับ แล้วเราก็ใช้ท่อหดเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ สีขาวขั้วลบก็เหมือนกันนะครับ นี่เติมน้ำยาเข้าไป แล้วก็ บัดกรีให้พอดีแบบนี้นะครับ นี่ เราก็ทำระวังมือด้วยนะเพื่อนๆ พวกนี้เวลามีดบาดมันคมนะครับมันก็อาจจะเป็นบาดทะยักได้ลุงตุ้ยก็พยายามระมัดระวังตลอดนะครับ นี่แล้วเราก็ใส่เข้าไป เอาไฟลนด้วยนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็เก็บสายไฟเข้าไปลองขยับดูก็ได้นะเพื่อนมันต้องแน่นเลยนะครับ นี่แข็งแรงแบบนี้แล้วลองเปิดดู ติดเลยนะครับ นี่พัดลมตัวนี้มันมีเบอร์เดียวนะเพื่อน <laughs> มันมีแค่เบอร์เดียวเปิด ปิดแค่นั้นเองนะครับนี่เพื่อนดูพัดลมดูความแรงของเขานะครับ นี่ อันนี้ลุงตุ้ยยังไม่กล้าใส่ใกล้มากเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ฝาครอบแบบนี้นะครับนี่ โอเคเราก็ตรวจเช็ค ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์ก็เหมือนกันเราจะต้อง วางอย่าลืมใส่เข้าไปนะครับเอา ตัวครอบข้างๆเข้าไปก่อนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ขาล็อกแบบนี้เลยนี่ มันก็จะไปยึดอีก ระดับหนึ่งแล้วก็เปิดดูอย่างนี้นะครับ นี่แรงเลยนะเพื่อน โอเค แล้วเราก็เทสดูได้เลยนี่เพื่อนดูดิครับ มันแรงขนาดนี่เลยนะครับ นี่พ่นออกไปข้างๆแบบนี้เลยนะ เงียบด้วยนะครับ ตัวนี้ มอเตอร์เขาแรงนะครับ แบบนี้เลย แล้วเราก็ ทำการใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ขันให้แน่น ให้อยู่ในสภาพที่เหมือนเดิมนะครับ นี่ เมื่อเสร็จแบบนี้แล้ว ก็เป็นอันใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาดู กันว่า ไอ้ของเก่าที่เราจะใช้เนี่ยมันดูมันไม่น่าใช้เลยนะครับ เพื่อนๆ เราก็จะทิ้งเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ ของเดิมเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แต่ขอบลุงตุ้ยก็ว่าใช้ขอบเดิมดีกว่านะครับ ขอบเดิมเขาก็โอเคอยู่แล้ว อันนี้เราก็ไม่เอานะครับ แต่ก็เสียดายอยู่ แต่ไม่เป็นไรครับ นี่เราก็มีพัดลมที่กลับมาใช้ได้ใหม่ ไม่ต้องซื้อเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ลุงตุ้ยก็หามาเก่าๆด้วย นะครับ มีของเก่าอยู่ด้วย แล้วก็ตรงนี้ เพื่อนๆ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะบอกนะ ตรงนี้ มันเป็น ที่เสียบ อะแดปเตอร์ 5 โวลต์นะครับเพื่อน เราก็จะต้องหาอะแดปเตอร์ที่มี 5 โวลต์ถึง 9 โวลต์เลยก็ได้นะครับ 5 โวลต์ 6 โวลต์ 7 โวลต์ 8 โวลต์ ได้ถึง 9 โวลต์เลย แต่ลุงตุ้ยก็มีตัวนี้นะครับ 5 โวลต์ 1,500 มิลลิแอมป์แบบนี้นะ นี่เราก็ทำการเสียบเข้าไป เพื่อนดูนะ เราจะกดเข้าไปแล้วเพราะ เวลาเราเปิดสวิตช์เนี่ย มันจะต้องมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ แสดงว่าเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ นี่เพื่อนเห็นไหม นี่สีแดงมันโชว์ ความหมายก็คือเขากำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอัน ใช้ได้นะครับ สมบูรณ์แบบ น่าใช้ด้วยนะครับ เพราะว่าสะอาดกว่าอันแรก นี่นะเพื่อนๆ เมื่อเราทำการ ประกอบตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาด ให้มันอยู่ในสภาพดีขึ้นนะครับนี่มันก็สกปรกนิดนึง เราก็ ทำความสะอาดไอ้แบต ตะกั่วนี้เราก็ไม่ใช้นะครับ เราก็ทิ้งไป เพราะว่า มันใช้ไม่ทนนะเพื่อนๆ แต่เราเข้าใจที่โรงงานก็ทำมาก็ต้องทำแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ทิ้งไปด้วยเลยนะครับ ทีเดียวกันเลย นะครับ โอเค ส่วนมอเตอร์ตัวนี้ที่บอกนะลุงตุ้ยก็เอาไว้ดัดแปลงเผื่อจะมีงาน DIY แบบอื่นนะเพื่อนๆ นี่เราก็ได้ของที่พอใช้ได้อยู่นะครับ โอเคก็เป็นอันใช้ได้นะครับเพื่อนเราก็ทำความสะอาด ก็ทำให้เรามีพัดลมใช้ใหม่ได้แบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสันติสุขความชื่นชมยินดี สุขภาพแข็งแรงทุกๆวันนะครับ ร่ำรวยมั่งคั่งกันทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีครับ